สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะ สวัสดีชาวสอง สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas สิบเก้า เนาะ และอุ้มเองนะคะ และนี่คือการทำนายความรักความสัมพันธ์ของคุณคุณแบบทั่วไปนะ ประจำช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เดือนนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับทุกคนบ้างนะคะ ดวงแบบทั่วไปตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ ใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนหรือว่าเป็นตัวเองมากกว่านี้แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์ตรงนี้ หรือว่าจะติดต่อมาตามช่องทางตรงนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนมาดูไพ่กันดีกว่านะคะคุณ ไพ่ของคุณนะอุ้มเซอร์ไพรส์มากเลยนะ เพราะไพ่ใบแรกคือไพ่หนุมานค่ะทุกคน คือเป็นไพ่ที่แบบในช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนคะ คุณต้องแบบ หนุมานน่ะก็คือไพ่แม่ทัพ ไพ่แม่ทัพคืออะไร ไม่นอนเกาพุงแน่นอนนะคะ ก็คือว่าเป็นไพ่ที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนนะคะ เรียนรู้นั่นเองนะคะ คุณมีนเนาะ บางคนอาจจะได้รับภาระที่มากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ เรื่องครอบครัวก็ตามนะคะ คุณมีน แล้วก็จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดมีอะไรนะคะ ไม่สบายใจ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพราะว่าจากไพ่ของคุณที่ขึ้นมาเนี่ย บางทีบางครั้งคุณมีเรื่องที่หนักเหนื่อยอึดอัดหัวใจนะคะ บางทีอยากมีใครสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆ ใครสักคนหนึ่งที่ไม่ต้องพูดอะไรหรอก อยู่ข้างๆเรา ฟังเราเฉยๆก็พอนะคะ ฟังเราแป๊บหนึ่งเราก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะไปทำอะไรก็ไป นั่นเองนะคะ เพราะชาวราศีมีนและลัคนามีนในช่วงนี้เนี่ยคือไม่ค่อยพร้อมที่จะเป็น supporter ให้กับใครสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเองนั้นเจอหลายๆเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตจริงๆนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคุณเองก็พูดคุยเป็นที่ปรึกษา อ่า ลองปรึกคนนี้มามีเรื่องอันนี้มีเรื่องอันนั้น โอเค คุณก็ปรึกษาปรึกษาปรึกษากัน แต่พอคุณเป็นบ้างก็ไม่รู้จะปรึกษาใครเหมือนกันนะคะ แม้แต่จะเล่าเรื่องให้ใครฟัง คุณก็รู้สึกว่าเกรงใจเขาไปหมดเลยอะค่ะคุณมีน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงนะ ถึงจะมีความเหงาบ้าง ถึงจะมีความรู้สึกที่มันแบบ นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าต่อจากนี้ไปอะมีไพ่ The Hierophant ขึ้นมานะคะ คุณเองอะก็จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทำดีได้ดีนะคะ สิ่งดีๆที่คุณทำมาเนี่ย จะส่งผลจะหนุนนำให้กับชีวิตคุณนะ ให้คุณได้พบเจอดีๆ พบเจอคนดีๆ พบเจอคู่รักดีๆ พบเจอบริวารที่ดี พบเจอคนที่จะช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะ คุณมีนนะ ให้ยึดมั่นในความดีและตั้งใจทำความดีต่อไปนะคะ มากับไพ่สามถ้วยตรงนี้ด้วยนะคะ ในอนาคตจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้น ไม่แน่นะ คนโสดอาจจะได้แฟนก็ได้ต่อจากนี้ไปเนาะ แต่ว่าช่วงจังหวะนี้เนี่ย อุ้มแนะนำว่าให้คุณเองนั้นโฟกัสเรื่องความรักได้ แต่อย่าเยอะเกินไป ให้โฟกัสเรื่องการงานแล้วก็การเงินด้วยนะคะ ใครที่ เครียดเรื่องการเงิน ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เอ่อ ถ้าให้อุ้มแนะนำอะค่ะคุณมีน อุ้มแนะนำว่าให้คุณเองนั้นเหมือนออมอะค่ะ ออมเหรียญออมอะไรก็ได้ใส่ถุงแดงเอาไว้นะคะ แล้วก็พกติดตัวเนาะ เมื่อใดก็ตามที่มีเหรียญมีอะไรขึ้นมา ให้เอาใส่ถุงแดงใส่ถุงแดงเอาไว้นะคะ มันเหมือนมันเป็นเคล็ดอะ เงินเรียกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะ บางคนอาจจะใช้เลขมงคลก็ได้นะคะ อาจจะใช้เลข หนึ่งห้าหก เจ็ดแปดเก้า นะคะ สองแปดเก้า เอ่อ สามหกเก้า สามหกเก้าห้า อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเรียกแล้วก็ดึงดูดเงินเข้ามา ใส่กระเป๋าคุณนะ อืม นั่นเองนะคะ คุณมีนก็จะได้แบบ เอ่อ เป็นการแบบช่วยเหลือไปอีกทางหนึ่งนะคะ คุณมีนเนาะ เอ่อ ในช่วงนี้เนี่ยถ้าอยากทำบุญช่วยเหลือดวงชะตานะคะ แนะนำพวกข้าวสารธัญพืช อะไรพวกนี้ก็ได้ ถ้าเน้นเป็นพวกข้าวได้ก็ดีนะคะ ผ้าไตรจีวรนะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ อืม ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารแห้งอะค่ะ อาหารแห้ง อาหารที่เก็บไว้กินได้นานๆ หรืออะไรเงี้ย ช่วยเหลือได้ทุกคนเลยค่ะ ให้ได้ทุกคนเลย ตั้งแต่พระนะคะ คนยากไร้ คนไร้บ้านนะคะ คนแก่เด็กนะคะ ผู้ใหญ่ให้ได้หมดเลย ในเรื่องของตรงนี้นะคะ ซื้อมาม่าให้ใครสักคนหนึ่งก็ช่วยดวงคุณแล้วค่ะ คุณมีนเนาะ อ่ะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ คุณมีนที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนคุณเองก็ต้องปรับตัวเรียนรู้หลายๆเรื่องเลยนะคะ คุณมีนเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้มันจะทำให้คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากขึ้น ไม่ว่าต่อจากนี้คุณจะได้เจออะไรเข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็จะได้แบบไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาจีบมีนในช่วงนี้เนี่ยแน่นอนว่าจะจีบยากนิดนึงนะ เพราะมีนจะไม่ค่อยมีเวลาให้ใคร มีนจะโฟกัสในเรื่องงานเรื่องตัวเองซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีกำแพงขึ้นมาสูงมากด้วย ดังนั้นถ้าเกิดใครจะจีบมีน อุ้มแนะนำว่าคุณต้องรักเขาจริงๆ มั่นคงในตัวเขาจริงๆ แสดงให้เขาเห็นว่ารักแท้ไม่อยู่จริง เขาถึงจะเปิดใจให้กับตัวคุณนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่เจาะจงกันมากขึ้นเนาะ ให้คุณคิดถึงใครก็ได้ ที่คุณคิดถึงเขา ที่คุณนึกถึงเขา ที่คุณอยากถามถึงเขาอะค่ะ คุณมีน เดี๋ยวอุ้มจะเปิดไพ่ให้นะ ขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่มีนคนนี้กำลังคิดถึงเขา ที่มีนกำลังคิดถึงอยู่ณตอนนี้หน่อยนะคะ ขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่มีนคนนี้กำลังคิดถึงอยู่ณตอนนี้หน่อยนะคะ เป็นไงบ้าง เขาได้ไพ่สีดาบนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเอ่อเมถุนตุลกุมก็ได้นะมากับไพ่สามถ้วยเนาะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มี อืม บุคลิกเขาอะน่ารักนะ น่ารัก น่าอยู่ใกล้ น่าเอาใจใส่นะคะ คนภายนอกจะชอบเขามากๆเลย แต่ถ้าได้รู้จักได้เรียนรู้เขาจริงๆแล้วเนี่ย เหมือนเขาเองจะเป็นคนที่ซับซ้อนเหมือนกันนะ ไพ่สีดาบเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุยอะไร ถ้าเกิดว่า รู้จักกันมากๆขึ้นมานะคะคุณ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยอะไรกันสักเท่าไหร่ เขาคนนี้จะเป็นคนที่ nice มาก เป็นคนที่ดู happy มากๆ น่าเข้าหา น่าพูดคุย น่าอยู่ด้วยนะคะคุณมีน มากับไพ่แปดดาบนะ เหมือนเขาเองก็รู้สึกสับสนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน ว่าจะไปยังไง จะเดินแบบไหนนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ยังไงต่อไปนะ บางคนจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะ ซึ่งเขาคนนี้เขาอยากชัดเจนกับคุณ แต่เขาก็ไม่มั่นใจในตัวคุณเหมือนกันนะคะ ขอดูมีนหน่อยนะคะ มีนเป็นยังไงบ้าง มีนมากับไพ่ The Judgment นะคะ เหมือนคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เคยคบแล้วก็กลับเข้ามาที่กลับเข้ามาทำให้คุณนั้นได้รู้จักได้เรียนรู้อีกรอบหนึ่งนะคะ Eight of Wands นะ แล้วก็เป็นไพ่ The Hermit นะคะ เหมือนคุณได้เรียนรู้ได้ศึกษาในตัวเขาแล้ว บางทีคุณก็รู้สึกว่าเหมือนคุณปรับเข้าหาตัวเขาได้ยากจังเลย มันเหมือนว่าตัวเขา อุ้มคิดว่าคุณรู้แหละว่าเขามีกำแพงอะไรบางอย่าง เหมือนเขาจะชัดเจน แต่เขาก็ไม่ชัดเจนขนาดนั้น และเขาก็ไม่ปล่อยมือคุณไป แล้วดวงชะตาก็แกล้งคุณทั้งคู่นะ บางคนอาจจะอยู่ๆได้มาทำงานด้วยกัน หรือว่าอยู่ๆก็ได้มาในสังคมเดียวๆกัน หรือว่าอยู่ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นไพ่สามดาบ นั่นไง นั่นไง มีคนไม่โสดในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ อาจจะเป็นคุณไหมคะมีน หรือว่าเป็นเขา อ่ะ นะคะ โอเคค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณมีนบ้าง เป็นไพ่สองถ้วยนะ เขารักคุณนะมีน เขารักคุณมากๆ เขารู้สึกดีๆกับคุณมากๆเลย เขามีไพ่ The Star นะคะ อยากที่จะมีอนาคตร่วมกันกับคุณมากๆ เวลาอยู่กับคุณมันเป็นความสุขมากๆจริงๆสำหรับตัวเขาเลยนะคะ แต่เขารู้สึกว่าเหมือนคุณเองจะแคร์คนอื่น เหมือนคุณเองจะรักคนอื่นมากกว่าเขานะคะ ส่วนมีนล่ะคะ มีนยังไงบ้าง มีนไพ่สิบดาบนะ มีนไม่รู้มีนจะไปทางไหน มีนไม่รู้มีนจะเลือกอย่างไร มีนไม่รู้ว่ามีนจะหันไปทางไหนอะไรยังไงเลยค่ะคุณมีน เหมือนคุณอยู่ในสภาวะที่แบบสับสนนะคะ แล้วก็อยู่ในสภาวะที่มัน อืม จริงอยู่แหละว่ามันจะต้องเลือกสักทาง ว่ามันจะต้องหาทางออกให้กับตัวเองให้ได้ แต่คราวนี้ไม่ใช่ว่าคุณไม่หาทางออก คุณหาทางออกทุกอย่างให้กับตัวคุณเองนะคะ แล้วก็เขาคนนี้ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่รู้ว่ามันจะยังไงอะค่ะคุณมีนเนาะ ไพ่ของคุณน่ะขึ้นเหมือนคุณไม่ใช่คนโสดเลยนะ แล้วเขาคนนี้อะจะเป็นคนที่ประชดเก่งด้วยนะคะคุณมีน ดังนั้นต้องระวังไว้สักนิดนึงเนาะ หกเหรียญมากับไพ่ The Hierophant และเป็นไพ่หนึ่งเหรียญเนาะ เอ่อ มีน บางคนน่ะเหมือนจะมีคู่อยู่นะคะ เหมือนจะมีคู่ เหมือนจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณคบอยู่ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนไม่ค่อยชัดเจนยังไงก็ไม่รู้ แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนทำให้คุณนั้นรู้สึกแบบ มันยากอะ ยากในการคาดหวัง ยากในการคาดเดา ยากในแบบที่มันไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสำเร็จไปยังไง ส่วนคุณกับเขา คุณรู้สึกว่าคุณอยากไปกับเขานะ คุณรู้สึกคุณชอบเขา คุณรู้สึกว่าในอดีตคุณเคยเปิดใจให้เขาแล้ว แล้วมันอาจจะมีการห่างกันไป มีการเลิกกันไปก็ได้ แต่ปัจจุบันเนี้ยคุณก็อยากเปิดใจให้เขาใหม่ มันเหมือนเขาคนนี้เป็นคนที่มีอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะเอาชนะใจคุณได้ตลอดเวลาเลยค่ะคุณมีน มากับไพ่ The Tower แล้วเป็นไพ่ Queen ถือดาบเนาะ พอคุณจะเดินเข้าหาเขา เหมือนเขาก็มีกำแพงให้กับตัวคุณ พอคุณจะเดินออกมา มันก็มีพลังงานอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ ดันเขามาใกล้ๆคุณอีกนะคะ แล้วคุณจะเอายังไงอะเขาคะคุณมีน มากับไพ่ Queen of Wands นะคะ แล้วเป็นไพ่ Ace of Cups คุณอยากให้มันเปลี่ยนทุกอย่างเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เป็นความสัม เป็นความทรงจำที่มันดีกว่านี้นะคะ คุณอยากมีความรักความสัมพันธ์ที่มันดีๆ มีความทรงจำที่ดี แบบเป็นความรักแบบรักจริงอะไรประมาณนี้ค่ะคุณมีน เหมือนคุณอยากมีความสัมพันธ์ความทรงจำแบบนี้จริงๆนะคะ แล้วถามว่าเขาคนนี้ล่ะคะยังไงกับมีนบ้าง เขาคนนี้เป็นไพ่หกถ้วยแล้วเป็นไพ่ห้าดาบนะ เขารู้สึกว่ามีนเองอาจจะยังไม่จริงจังกับเขามากพอหรือเปล่า นะคะ แต่เขาก็ไม่สามารถทิ้งคุณไปได้นะคะคุณมีน มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่าว่าคุณทั้งคู่นั้นจะเป็นยังไงกันต่อไป The Death นะคะ เป็นไพ่หกไม้เท้านะ หนึ่งไม้เท้านะคะ The Fool แล้วก็ไพ่แปดถ้วย ห้าถ้วย อัศวินถือเหรียญ จะไปก็ จะรักก็ไม่รักเนาะ จะทิ้งก็ไม่ทิ้ง จะปล่อยกันไว้ก็ไม่ได้ จะไปด้วยกันก็ไปไม่ได้ ความชัดเจนก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน แต่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็ยังไม่จบสักทีหนึ่ง ถ้ามองในจังหวะของเดือนนี้นะ พูดยากเลยอะทุกคน <laughs> ดวงแบบทั่วไปเนี่ย อืม โอเค แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรต่อไปกับคุณมีนบ้างคะ เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ The World แล้วก็เป็นไพ่เก้าถ้วยเนาะ ไพ่แนะนำกับคุณมีนว่า คุณมีน ให้คุณมีนนั้นโฟกัสกับตัวเองนะ ว่าตัวเองต้องการอย่างไร ตัวเองต้องการหันไปทางไหนกันแน่ เมื่อคุณตัดสินใจได้แล้ว ให้คุณตรงดิ่งเต็มที่เลย เท่าที่คุณจะสามารถที่จะทำได้เนาะ ไม่ต้องกลัวความผิดหวัง ไม่ต้องกลัวความเสียใจทั้งสิ้นนะคะ มันก็มีบ้างแหละที่เขาคนนี้อาจจะกระแทกคุณบ้างนะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ย มันก็ ใช้คำว่าอะไรดีล่ะ นิดนึง อ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณพร้อมที่จะจริงจัง พร้อมที่จะชัดเจน ตัวเขาเองก็พร้อมที่จะจริงจัง พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณเหมือนกันนะคะ แล้วไพ่เขาที่ขึ้นมาเนี่ย เขาเองก็รักคุณไม่น้อยเหมือนกันนะคะ อืม เนาะ แล้วก็ ใครที่เกี่ยวข้องกับรักสามเศร้า เอ่อ อุ้มแนะนำนะ ถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้ว ก็เคลียร์กันให้เรียบร้อยนะคะว่าจะยังไง จะหันไปทางไหน แต่ถ้ามีคู่อยู่แล้ว คู่เราไม่ได้ทำอะไรไม่ดี เรายังรักเขาอยู่ เราก็ควรรัก และเราก็ควรให้เกียรติเขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไปไม่ไหวแล้วจริงๆ มันอะไรแล้วจริงๆ คุณทั้งคู่ต้องคุยกัน ต้องปรับกันนะ ไม่ใช่ว่า เป็นแบบนี้ มันจะเป็นการสร้างกรรมแบบไม่รู้ตัวค่ะทุกคน แล้วต่อจากนี้เวลาที่จะมีความรักจริงๆนะคะ ความสัมพันธ์ดีๆนั้น มันก็จะยากเลยนะคะ พอเจอความสัมพันธ์ดีๆ มันก็จะรักษาไว้ไม่ได้ มันจะเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้อะค่ะทุกคน ดังนั้นอยากให้ระวังไว้สักหน่อยหนึ่งเนาะ ในเรื่องของตรงนี้ มันแรงนะ เรื่องตรงนี้เนี่ย อุ้มดูดวงมาหลายปี อุ้มก็รู้สึกแบบ เออ มัน มันมีแบบเนี้ยขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะ อืม วันนี้เราก็มีเวลาคุยกันนิดนึงเนาะ ก็เลยแบบ อ่ะ คุยให้ฟังบ้างนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับอุ้มด้วยนะคะ กด subscribe ไว้ให้กับอุ้มด้วย เผื่ออุ้มลงคลิปเนาะ จะได้เข้ามาดูกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับอุ้มด้วยนะ แม่นไม่แม่น หรือว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ สำหรับใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้นะ ใครรีบใครด่วนบอกอุ้มได้เลย เดี๋ยวอุ้มจะหาคิวแบบด่วนจีให้นะคะ ก็จะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์ตรงนี้ หรือว่าจะทักมาตามช่องทางเหล่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้อุ้มไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนจบคลิปนี้ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดอุ้มขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ